สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เคสจะพาทุกคนมาลุยอาณาจักรสตรอเบอรี่ Karls เป็นห้างที่ขายผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่เกี่ยวกับสตรอเบอรี่ โดยจะมีสาขาอยู่ทั่วเยอรมนี และมีแฟรนไชส์อยู่ทั่วทุกมุมเมือง เคสเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเห็นผ่านตามากันแล้วบ้างอย่างแน่นอน สาขาที่เคสมานี้ตั้งอยู่ที่เมืองโคสโร โดยด้านในจะประดับตกแต่งเต็มไปด้วยกาน้ำชากาแฟ จนได้รับการบันทึกสถิติโลก World Record ในปี สองพันสิบสอง เพราะมีจำนวนมากถึง สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ ใบ แต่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 ปัจจุบันมีทั้งหมด สี่หมื่น ใบแล้วนะ ว้าว ด้านในก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมาย ที่เป็นสตรอเบอรี่ทั้งหมด เช่น แยมสตรอเบอรี่หลากรส อาทิเช่น แยมสตรอเบอรี่รสมะนาว แยมสตรอเบอรี่รสกล้วย แยมสตรอเบอรี่รสช็อกโกแลต และอื่นๆ อีกมากมาย เราสามารถลองชิมก่อนซื้อได้เลย นอกจากนี้ยังมีเหล้าจีนรสสตรอเบอรี่ สบู่สตรอเบอรี่ ขนม ลูกกวาด หมอนอิง และสินค้าอื่นๆ อีกมากมายบรรยายไม่หมดจริงๆ ด้านนอกก็จะมีสวนสนุกไว้ให้เด็กๆ ได้สนุกกันอีกด้วย เคสมาถึงอาณาจักรเพื่อไทย โอ๊ะอาณาจักรสตรอเบอรี่ ต้องอุดหนุนผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสตรอเบอรี่สักหน่อยสิคะ เคสก็เลยสอยเอาอมยิ้มมาลองอมเล่นๆ เพื่อเอาบรรยากาศสักหน่อย ใครที่ชื่นชอบเพื่อไทย โอ๊ะใครที่ชื่นชอบสตรอเบอรี่นะคะ โอ้ถูกแล้ว <laughs> ใครที่ชื่นชอบสตรอเบอรี่นะคะ ลองมานะคะ ที่คลาสาขาใกล้บ้านคุณลองแวะดูนะคะ รับรองว่าคนที่ชอบสตรอเบอรี่นะคะ ต้องเหมาะอย่างแน่นอนและคุณจะฟินเวอร์นะคะ